ตัวที่2เป็นเครื่องขูดมะพร้าวนะครับ เครื่องขูดมะพร้าวโครงเหล็กหุ้มด้วยสแตนเลสนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ มิซู1แรงนะครับ ส่งถึงคุณจันทิราอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ อันนี้ก็เครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปก็ นี่เครื่องก็ทำงานเลยนะครับ หมุนนะครับ นะครับ ที่สำคัญคืออย่าให้พวกของแข็งๆอย่างเช่นกะลามะพร้าวผมถอดก่อนนะกะลามะพร้าวเอ่ย พวก เศษเหรียญพวกของกุญแจอะไรพวกนี้ครับอย่าให้มันตกลงไปเพราะฟันมันจะมีปัญหานะครับอย่างอื่นไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมะพร้าวเนื้อมะพร้าวอย่างเดียวนะโว้ยอยู่ได้นานนะครับ อันนี้จะส่งถึงคุณจันทิรานะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ติดขัดตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะส่งถึงคุณจันทิรานะครับ พร้อมกับเครื่องขูดมะพร้าวเครื่องกระเทาะกะลา นะครับเครื่องเทาะกะลามะพร้าวนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่อง คั้นกะทิสแตนเลส4น็อตอีก1ตัวนะครับชุดนี้จะไปพร้อมกันนะครับส่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ มีอะไรโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ